สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับชวนรถกับข้าวเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันหยุดอยู่บ้านนะครับแม่ก็เลยทำอันนี้ให้กินนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะซอสเขาจะทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มาราดกินแบบง่ายๆครับ จะได้ไม่ต้องต้มน้ำซุปกันให้วุ่นวายนะครับผมง่ายๆอ่ะกินง่ายดีครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับก็ทำแบบง่ายๆเลยนะครับนี่เห็นไหมแม่คลุกเครื่องไว้หมดแล้วนะครับผมเห็นไหมอันนี้เป็นเส้นเล็กนะ นี่ครับน้ำซอสครับหิวอะไรก็สามารถ กินได้เลยครับลวกเส้นแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสให้เข้มข้นนะครับผม และของผมนะครับนี่มีเหลืองนะครับสั่งจัดเต็มนะครับสำหรับวันหยุดวันนี้เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าครับผม มานี่นะครับคุณแม่จัดให้นะครับ ชามใหญ่ๆนะนี่เห็นไหมพร้อมน้ำซอสนะครับนี่ผมจัดการ ราดซอสลงไปนะครับผมนี่เข้าไปราดเข้าไปฉ่ำๆเลยนะครับโอ้โหจานใหญ่ๆสะใจจริงนะครับฉ่ำๆเลย นี่ ใช้คำว่าท่วมต่อไปเป็น คั่วป่นแล้วกันครับ คั่วป่นนี่ไปเลยนะครับ ของเราทำเองครับจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับนี่เห็นไหม โอ้โห โอ้ลืมนะครับ นี่กากหมู ลืมเลยนะฮะ แม่อุตส่าห์เจียว เต็มที่เว้ย ของตัวเองเนี่ย คลุกเคล้าหน่อยครับคลุกเคล้าหน่อยโอ้ โหเอาละ ราดแบบชุ่มๆนะครับ เครื่องเยอะจริงๆนะฮะโอ้โหเกือบคว่ำนะฮะ น่าจะเข้าเส้นละไหนขอลองหน่อยสิ ลองหน่อยครับ ไม่ต้องปรุงแล้ว อุ้ยเข้มข้นครับดี ชุ่มฉ่ำมากราดซอสเนี่ย นี่ผักครับ ลวกผักเลยกรอบเลยครับ นี่ลูกชิ้นเนื้อนะครับผม
น้ำ ให้น้ำ
กากหมูกรอบลูกชิ้น อร่อยครับผม ไป ชอบเส้นครับ ลวกเส้นได้อร่อยครับผมราดหน่อย อ่ะ เข้มข้นครับ อารมณ์แนวบะหมี่คลุกซอสนั่นแหละครับมา ชอบครับเข้มข้นบางทีก็เบื่อก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับอยากกินแนวแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่ลองหมูดีกว่า หมูนุ่มดีครับ ลูกชิ้นปลานะครับ จับเส้นเหมือนเดิม สุดๆ ไป เส้นท่วมๆ ลูกชิ้น เฮ้ย อร่อย หมูนุ่มๆ นี่ครับ ตามขอบๆ ไปเป็นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำซอสนะ กากหมูกรอบๆ ลูกชิ้นเด้งๆ บะหมี่ทำเองนี่ กินได้ตามใจชอบครับ ไม่อั้น กรอบจริงๆ กากหมู ไป ไปครับ หมู สำหรับซอสก๋วยเตี๋ยวนะครับ สามารถไปหาดูกันได้นะครับ ตามบ้านแดง บ้านฟ้า บ้านดำนะครับ เราสามารถดูได้ตามได้สามช่องทางเลยนะครับ แม่ผมก็ดูมาจากที่นั่นนะครับ แล้วก็มาทำนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ความเข้มข้นนะครับ ราดเข้าไปเนี่ย เส้นฉ่ำๆ เลยนะครับ โอ้โห โอ้ย เยอะนะเนี่ย สุดๆ เนื้อหมูฉ่ำๆ สุดบรรยายนะครับ อร่อยมาก ไปครับ สามคอมโบนะครับ ลูกชิ้นปลานะครับ เส้น หมู ไป อร่อยมาก อย่าลืมไปทำกินกันนะครับผม ไป